บันเทิงต่างประเทศพอ แอนิเมชัน Spermageddon แก๊งสเปิร์มผงาด รวมเรื่องราวความรักวัยรุ่น และการผจญภัยสุดฮาของเหล่าสเปิร์ม ภาพยนตร์แอนิเมชัน Spermageddon แก๊งสเปิร์มผงาด รวมเรื่องราวความรักวัยรุ่น และการผจญภัยสุดฮาของเหล่าสเปิร์มเข้าไว้ด้วยกัน เริ่มด้วยความรักครั้งแรกของจ่อยลิซ่าวัยรุ่นสองคนที่กำลังสำรวจความสัมพันธ์ และประสบการณ์ครั้งใหม่ในชีวิต พบการผจญภัยสุดป่วน โดยไซมอนเดอะสเปิร์มและเพื่อนๆกำลังมุ่งหน้าไปสู่เป้าหมายอันยิ่งใหญ่ นั่นคือไข่ เดอะบายโยมริตยูงาบ ในช่วงปิดเทอมของฤดูใบไม้ผลิคาย และเพื่อนๆชวนกันไปท่องเที่ยวในแถบตอนใต้ของอเมริกา เมื่อเครื่องบินเช่า เหมาลำได้ตกลงในหนองน้ำแถวลุยเซียนา และทำให้พวกเขาได้พบบางสิ่งที่อันตรายในลำธารที่ทั้งมีขนาดใหญ่ ปราดเปรียว และพร้อมที่จะงาบทุกอย่างตรงหน้า A Complete Unknown ไร้ตัวตน คนเปี่ยมฝัน ภาพยนตร์แห่งปีที่จะเป็นแรงบันดาลใจ ด้วยเรื่องราวการเดินทางจากคนพเนจรที่ต้องดิ้นรน สู่การเป็นไอคอนแห่งวงการร็อกแอนด์โรลของบ๊อบดีแลน ตำนานราชาเพลงโฟล์กที่ทั่วโลกยกย่อง ผลงานของทิโมธีชาลาเม่ นักแสดงมากฝีมือที่ปรับและเปลี่ยนตัวเองครั้งใหญ่ เพื่อสวมวิญญาณเป็นตำนานที่ยังมีลมหายใจ The Monkey จ๋อจัดตาย ผลงานกำกับของออสกูดเพอร์กิน เรื่องราวเริ่มต้นจากตุ๊กตาลิงไขลานที่พี่น้องฝาแฝดเบลและฮาวบังเอิญพบในกองของเล่นเก่าของพ่อ พวกเขาไม่รู้เลยว่าการแกะกล่องปริศนา และไขลานตุ๊กตาในครั้งนั้น จะทำให้ทั้งเมืองผู้คนต้องหนีตาย ภายใต้สถานการณ์สุดวายป่วงทั้ง สี่ เรื่องเข้าฉายวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ในโรงภาพยนตร์